สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องแมงกะชอน ชาแนลนะครับ ทักทายทุกคนนะครับในเช้าวันนี้นะครับ วันนี้นะครับวันที่ 31 ตุลาคมนะครับ ก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายของเดือนตุลาคมนะครับผมสิ้นเดือนแล้ว พรุ่งนี้ก็ เป็นวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับ ก็นะครับแมงกะบี้นะครับก็จะ เริ่มถ่ายลิเกในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปก็คือพรุ่งนี้ก็คือวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับ 2567 นะครับทุกคน วันนี้แมงกะบี้นะครับ ขอเคลียร์งานที่บ้านก่อนนะครับยังไม่แล้วเสร็จนะครับผม ก็วันนี้เสร็จ เรียบร้อยแน่นอนครับเพราะว่าเรามีเวลาในการเคลียร์งานที่บ้านแล้วก็พรุ่งนี้ พบกันที่บ้านหนองสวงใช่ไหมนะครับ ทุ่งขามทะเลสอนะครับอำเภอนะครับแล้วก็ไปเจอกันที่โคราชนะทุกคนนะครับ ก็เดินทางช่วงเช้าเลยนะครับ ก็ตั้งใจว่าจะต้องออกแต่เช้าให้ได้นะครับก็คือไม่เกิน1 โมงนะ แต่ที่ตั้งไว้น่าจะประมาณ6 โมงเช้านะครับเพราะว่าถ้าเราเดินทางเร็วเราก็ถึงเร็ว เพราะว่ารอบนี้ที่ผมเดินทางเนี่ย คือผมไม่ได้พัก คือผมเดินทางเช้าเนี่ย ผมไม่รู้ไปถึงตอนไหนนะ อาจจะเป็นช่วงบ่ายอาจจะเป็นช่วงเย็นก็คือทำงานต่อเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่า อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับ ก็ปกตินะครับผมนะจะเดินทางล่วงหน้า1 วันนะครับ แต่ว่าคราวนี้งานที่บ้าน ยังไม่แล้วเสร็จนะครับผมทำคนเดียวเนาะนะครับซึ่ง งานที่ผมทำนะมันเยอะเนาะนะครับงานพัฒนานะแล้วก็งานที่ผมซ่อมรถอยู่ ก็คือรถยังไม่พร้อมนะครับก็คือเราต้องมีการเตรียมความพร้อมนะครับทุกคน ก็นะครับ เมื่อวานก็ได้มีฝนตกลงมา แต่ไม่เยอะนะครับ เป็นกลุ่มเมฆที่มันไม่ได้จับ ก้อนที่แบบเป็นเมฆดำนะไม่ใช่นะ มันแบบห่างๆกันแต่มันก็ตกมา ออกไปปล่อยๆแต่ว่าไม่แรงมากนะครับ ผมไม่รู้ว่าฝนน่ะจะยังคงมีอยู่หรือเปล่านะครับแต่ยังไงแมงกะบี้ก็ต้อง พก นะครับเสื้อกันฝนไป นะครับ เราก็ไม่รู้นะว่าเราขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปเนี่ยแล้วระหว่างทางเนี่ยเราจะเจอฝน หรือจะเจออะไรหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเราก็ต้องป้องกันเอาไว้เนาะทุกคนเนาะ นะครับ ก็โอเคนะครับหลังจากที่ ไม่ได้ถ่ายลิเกเนี่ยก็ น่าจะครึ่งเดือนได้แล้วเนาะเพราะว่าผมกลับมา ผมก็มาพัฒนาที่บ้านนะครับ เพราะว่าหญ้าที่บ้านรกมากๆนะครับผมก็เลย จะต้องทำการดายหญ้านะครับพัฒนาบ้านเก็บกวาด พื้นที่บ้านนะครับให้ดูสะอาดเรียบร้อยนะครับ ก็เลยต้องใช้แรงของตัวเองนะครับ ก็หวังว่า FC คงจะเข้าใจเนาะเพราะว่าการใช้แรงตัวเองเนี่ยนะครับมันต้องออกกำลังเยอะแล้วก็เราไม่ได้จ้างเขาเพราะว่าเราทำเองนะครับเราก็ไม่ได้มีเงินจ้างอะไรหรอกนะครับ ก็รอบนี้ก็อย่างที่ว่าเนาะเราก็ ดูตารางเนาะนะครับ ก็มี โคราช2 วัน1 กับ 2ทุ่งขามทะเลสอแล้วก็อำเภอสูงเนิน2 วันติดกันเลยนะ1 กับ 2คือติดกันเลยนะครับ FC ก็ได้ดูไลฟ์สดทาง ช่องแมงกะบี้นะครับก็คือทางศรรักเพชรวิเชียรน่ะก็คือให้อนุญาตให้ ไลฟ์สดทำการแสดงได้นะครับ ถ้าผมตามลิเกรุ่งฟ้ากิตราบารมีเนี่ยผมจะไลฟ์สดได้แค่ช่วงหน้างานเท่านั้นครับ พอลิเกเริ่มจะทำการแสดงออกแขกผมก็ลงไลฟ์แล้วนะครับแล้วก็ ถ่ายคลิป เก็บบรรยากาศเอา นะครับ อย่างที่ผมบอกว่าถ้าวันไหนถ้าผมตามลิเกรุ่งฟ้าแล้ว มันมีงานต่อเนื่องกัน นะครับ ก็คือวันนี้อยู่อีกจังหวัดหนึ่งพรุ่งนี้ไปอีกจังหวัดหนึ่งงานมันติดกันใช่ไหม ผมจะถ่ายแค่ช่วงบรรยากาศหน้างาน ให้ FC ได้ชมกันส่วนเรื่องการแสดงก็คือไม่ได้ถ่ายเพราะว่า เรา โหลดนะครับโหลดไม่ทันนะครับผม โอเคครับเมื่อกี้แมงกะบี้หยุดนะครับเพราะว่ามีรถมาส่งของนะครับผมโอเคครับผม ก็ตารางงานเนาะก็คือรอบนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกว่าผมอาจจะไม่ได้ถ่าย ได้ ตลอดทั้งเดือนนะครับเพราะว่าเงินเราก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับพฤศจิกาเนี่ยเนาะนะครับ ศรรักเพชรวิเชียรก็คือพรุ่งนี้นะบ้านหนองสวง นะครับขามทะเลสอนะครับผมแล้วก็วันที่2ก็คือวัดกุดจิก อำเภอสูงเนินนะครับโคราชทั้ง2วันเป็นของศรรักเพชรวิเชียรนะ2วันนี้ FC จะได้ดูไลฟ์สดนะครับ การแสดง นะครับ ส่วน วันที่3เนี่ยนะครับ เขาไปเล่นที่โรงแรม บางกอก นะครับบูติรังสิตที่ปทุมอันนี้ผมไม่ได้ไปนะของลุงฟ้านะครับไม่ได้ไปนะฮะ วันที่4นะครับที่วัดลาดสโมสรนะครับที่ชลบุรี ก็คิดว่าน่าจะไม่ได้ไปเช่นเดียวกันรู้สึกว่ามันก็จะ ไกลอยู่นะทุกคนเนาะ นะครับเหมือนมันจะไกลอ่ะ นะครับ ชลบุรีเลยนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราย้ายมุมแป๊บหนึ่งโอเค เมื่อกี้มันย้อนแสงนะทุกคนนะประมาณนี้เนาะ โอเคครับ วันที่5นะครับที่ราชบุรีนะครับวัน วัดพระศรีอานใช่ไหม นะครับวันที่6นะครับสุพรรณบุรีนะครับ วันที่7เปิดม่านบ้านบารมีนะครับอันนี้เป็นกลุ่มปิดนะทุกคนนะครับผม เดี๋ยวรู้สึกขาตั้งกล้องจะเอียงๆนะครับ โอเค พื้นที่มันเอียงนะทุกคนนะต้องขออภัยด้วยนะครับ ภาพเลยเอียง โอเคครับผมขยับใหม่นะครับก็คือไม่เอียงละนะครับผม ก็ การตามด้วยครั้งนี้นะครับอาจจะมีการห่างวันนะครับทุกคน คือมันไม่ได้แบบทุกๆวันต่อเนื่องกันนะครับเพราะว่า มีทั้งกลุ่มปิดด้วยนะครับแล้วก็ งานอย่างอื่นด้วยนะอย่างชลบุรีนะผมว่าไกลอยู่นะครับชลบุรีผมคงไม่ได้ไป นะครับถ้าเป็นราชบุรีแล้วก็สุพรรณน่ะน่า จะได้ไปนะครับ วันที่5วันที่6ใช่ไหมครับเนี่ยอันเนี้ยโอเค นะครับ วันที่8ก็ ที่โคราชนะครับวันที่9ชัยนาท วันที่10ลพบุรีวันที่11สระบุรีโหอันนี้คืองานติดต่อกันเลยนะครับ แต่12ไม่มีนะครับ13ก็วัดลาดพร้าวกรุงเทพอันนี้ไปกรุงเทพเลยนะครับ วันที่14ก็บางปะอิน แล้วก็วันที่16ก็คือสุพรรณบุรีนะแล้วก็20 21ไหว้ครูที่ ของลุงฟ้ากิตาบารมีก็คือผมก็คงไม่ได้ไปเพราะว่าเขาเป็นกลุ่มปิด แล้วก็เขาก็ไม่ได้ให้ไลฟ์สดไม่ได้ให้ทำคลิป ผมเคยถามแล้วว่าถ่ายคลิปได้ไหมเขาบอกว่าถ่ายคลิปไม่ได้ก็เลยไม่ไปนะ ก็คือต้องบอก FC ว่าวันงานไหว้ครูของลิเกลุงฟ้ากิตาบารมีเนี่ยผมไม่ได้ไป เพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้เลย คือมันทำได้อย่างเดียวก็คือว่าเราไปร่วมงานได้ คือเราไปดูได้ดูเฉยๆได้ครับเราถ่ายอะไรไม่ได้เลย นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ไป นะครับเพราะว่าหนทางมันก็ไกลอยู่แล้วก็ คือเราทำYouTube เนาะเราก็ต้องมียอดวิวถ้าเราไปแล้ว มันไม่ได้ยอดวิวแล้วก็เงินมันไม่ได้เข้าช่องเป็นรายได้ของเราเนี่ยเราก็จะรอไปวันอื่น นะครับ ก็ตามนี้นะทุกคนเนาะนะครับแต่ว่า2วันแรกอ่ะ1กับ2เนี่ยเต็มๆเลย ศรรักเพชรวิเชียรนะครับ ที่ โคราชนะครับทุกคน ตอนนี้แดดก็ เดี๋ยวมันก็แดดออกบ้างเดี๋ยวมันก็ครึ้มแบบเมฆมันมารวมตัวเนาะแต่ว่า โดยรวมแล้วบรรยากาศฝนไม่น่าตก นะครับที่บ้านนะ ก็ตอนนี้คือเดี๋ยวแมงกะบี้จะเก็บหญ้าเสร็จเลยวันนี้นะครับนะก็ ทยอยไปนะครับวันนี้คือเสร็จแน่นอนเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องเดินทางแล้วนะครับปกติเลยนะแมงกะบี้จะออกเดินทางวันนี้นะครับจริงๆนะผมออกเดินทางวันนี้นะแต่คราวนี้ ที่ผมเลื่อนการเดินทางเพราะว่าผมยังทำอะไรไม่เสร็จเลย นะครับ เพราะฉะนั้นก็เคลียร์งานที่บ้านก่อนนะครับ ก็เคลียร์งานที่บ้านเสร็จก็ เดี๋ยวเราค่อยไปเดินทางพรุ่งนี้นะครับ ยังไงพรุ่งนี้เช้ามืดนะครับผมก็จะไลฟ์สด นะครับ FC ก็ ไปรับชมได้ที่ช่องตระกูลแมงฟิล์มแล้วก็ผมว่าผมจะไลฟ์2เครื่องนะก็จะมีตระกูลแมงฟิล์มกับ แมกกาชอนชาแนลนะครับจะลองดูว่าจะไลฟ์2เครื่องได้ไหมถ้าเกิดว่าไอตัวจับอีกตัวหนึ่งมันใส่ไม่ได้ก็จะไลฟ์เหลือแค่ช่องเดียวนะถ้าเกิดว่า มันไลฟ์ได้ก็จะไลฟ์2เครื่อง นะครับ ก็ตามนี้เนาะทุกคนเนาะ นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมก็ต้องทำงานแล้วทุกคนนะเดี๋ยวเราจะเคลียร์งานให้เสร็จเลยครับ จะได้แบบว่าโอเคเตรียมพร้อมนะครับในการไปถ่ายลิเกในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ